แกเป็นใครแล้วมาทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงฉันจะบอกแกให้นะว่าฉันนั้นเป็นใครฉันน่ะเป็นเจ้าฉันเป็นพระหลานหลวงของแผ่นดินนี้พระเจ้าอาเนี่ยเอาแกตายแน่นอนแกจับฉันมาแบบนี้ทำไมแกมีชื่ออะไรลูกเต้าเหล่าใครพ่อแม่แกทำอาชีพอะไรบอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะฉันจะทูลฟ้องพระเจ้าอาให้ฆ่าแกให้ตายหมดเลยที่แกคิดชั่วมากหน้าตาก็ไม่ดีทุเรศนิสัยไม่ดีละ
จะฆ่าฉันเหรอ ฆ่าฉันได้เหรอฉันชื่อว่าเสือดาวเป็นลูกขุนโจรเสือดำและที่ฉันมาที่นี่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าฉันต้องการสร้อยเส้นนี้
เหรอ
ฮะสร้อยเส้นนี้เนี่ยดูท่าจะมีราคาไม่น้อยถ้าหากฉันได้สร้อยเส้นนี้ไปลูกน้องทุกโจรของฉันก็จะสุขสบายไปอีกนานและทำไมรู้ไหมเธอเป็นราชธิดาเหรอฉันไม่เห็นจะรู้สึกกลัวเลยเพราะว่าฉันจะทำอะไรก็ได้อยู่แล้ว
ทำไม แน่นอน
เพราะว่าฉันเป็นโจรฉันทำได้ทุกอย่างอยู่แล้ว
แกตายแล้วเหรอ
ทำไม
เชื่อ เขาฟันอะไรอ่ะ
จะทำอะไร
ฟันคอ
ทำ
ฟันคอ
ปันคอเหรอ
คอขาดแล้วคอขาด
มึงทำอะไรปะเนี่ย
ปันคอฉันเหรอ
มาโอ้โห
โอ้ยมึงเย็บสดด้วยไงเนี่ย
ปันคอแล้วไง ฮะฉันไม่เป็นไรอยู่แล้วฉันตายไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าฉันเป็นหัวหน้าคณะไงฉันไม่มีวันตายอยู่แล้ว
เพราะอะไร
เขาไม่มีวันตาย
<laughs> และถ้าฉันตายเนี่ยเรื่องจะจบยังไงเดี๋ยวจะแม่คุณฉันอยากจะ
งั้น ฉันตัดลิ้นแกแกจะได้พูดไม่ได้
นะ
เชี่ย
เลย
ตัดลิ้นตัดลิ้นตัดลิ้นเหรอ
อ๋ออ่านนี่เหรอไอ้ไปอ่ะเอาไอ้ไปไอ้เอาอ่านเองอันนี้เอา
เชี่ย
เอาอ่ะเองอ่านอินเองไอออกฮะเอาไปเอาไม่เอาเอาเหรอฮะ ไอ้ไอ้ไอ้เหรอเอาไม่ไอเหรอไอ้ไอ้ไอ้อ่ะเอาแบบอุ้ยอันเหรอ
ไอ้ โอ้โหอะไรนักหนาเนี่ยไอ้ใบ
คนละเรื่องกัน
ก็นั่นน่ะสิ นี่ก็ไปเถียงเขาไปล่ะ
เถียงไม่ได้ตายแล้ว เถียงไงล่ะฮะ แกบอกว่าอะไรนะแกพูดว่าอะไร
พูดไปตั้งเยอะ เธอจำไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้ฉันไม่ฟัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่อยากใส่ใจ
ฉันชื่อว่าขุนโจรเสือดาวและที่ฉันจับเธอมาฉันต้องการสร้อยเส้นนี้
อะไร
ไหนดูหน้าสิ
อย่าเลยอย่าเลย
ทำไม
มือแกไปจับอะไรมามันเปื้อนมันสกปรกมันติดสนิมหรือเปล่า
มือฉันเหรอทำไม
ก็ใช่นะสิ
จับไม่ได้เหรอ
อย่าแหยง
มาแตะนิดแตะหน่อยไม่ได้เหรอ ทำไม
คัน
คันเหรอ ยังไม่ได้จับเลย
เป็นอะไร หายตกใจหมด
ไม่ล้วงสักหน่อยเหรอ อุตส่าห์สะดิดสะดิ้งขนาดนี้แล้ว
ปูนนี้จะให้คุณล้วง ไม่เป็นไรครับ ผมกลัวล้วงออกไปแล้วผมหาทางออกไม่เจอ
มีทำเครื่องหมายบอกเอาไว้แล้ว
ค่อยๆพูด
เจ๊เขาตื่นเต้นนะ
ไม่ตื่นเต้นหรอกที่คิดแต่มันอยาก
เขาคงอยากจะโดนละลาบละล้วงเต็มที่แล้ว
น่าเกลียดมากเป็นผู้ชายอะไรก็ไม่รู้
ไหนดูหน้าตานะ
สวยกาจจับตรงจับตัว
แล้วฉันเป็นโจรเลยทำไม
ฉันไม่ชอบ
ไหนดูหน้าตาเธอก็ไม่ได้แย่
อย่านะ
ไหนๆจับมันขนาดนี้นะ ใช่อย่างนั้น ฉันเสือดาว
เดี๋ยวมันขาด
ฉันจะปล้นสวาทเธอ
เฮ้ย วันตะวัน
เต็มเขาได้เลย
เฮ้ย ไอ้ดาว
อะไร
ไอ้ดาว เจ้าภาพงานนี้เขาเลี้ยง
เอาไง
ปลานึ่งด้วยเหรอ
จะดีไปหน่อยไหมป้านึ่ง
เขานึ่งยังไงเขาไม่ถอดเกล็ดให้กูอะ
มึงไม่เห็นปลาแล้ว
ทำไม เอาไปไม่ได้
มันมีเหรอปลาขำเนี่ย ฮะ
ไม่รู้เขา
ปลาหายไปไหนไม่รู้
ไอ้คนโรคจิต
ทำไม
บ้ากาม
แต่งตัวเป็นเมียฉันได้ไง
เฮ้ย
อย่านะ จงอย่ามาทำป่าเถื่อนดูป่าเปื้อนไอ้โจรป่า จะไร เงาหัวถ้าสร้างปัญหาเพราะรู้ ว่าข้าเป็นใคร
แม่ราชธิดาคนดี
ตายแล้ว
อย่าทำเป็นยี เป็นยวน คืนเล่นเล่น มาตีรวนมาพูดกวน อยู่ไกลๆจะฉีกสภาพ
ไม่ชอบ
ผ้าให้เป็นผี
นี่แกเป็นบ้าหรือไง
ทำไม่หยุดจู้จี กวนใจ
อย่านะอย่า นี่ต้องบังหู นี่
เป็นไงบ้างไอ้ดาว
นี่
ฮะ
เป็นไงมั่ง
ฮะ
มึงเป็นยังไงมั่ง
พูดดังๆดิ
ขอบคุณมากที่ขึ้นค่าตัวให้กู
อะไรของมึง ใครขึ้นให้
มึงนี่เอาเฮ้ย
โอ้โหมันจะมอบนะมันจะมอบนะ
ไป
จะมอบนะ
แรงมันเยอะนะ
เอาอยู่ครบไหม อะไร
โอ้โหรถกล่องดวงใจ เป็นไงบ้างไอ้ดาว
โอ้ เจ้า
ฮะ เป็นไง อะไรนะ ฮะ อะไรนะ
โอ้ยจุก เฮ้ย
เถียงเลย
ยอมยอมมันดิ
มึงอย่าไปยอม
เฮ้ย จะมอบ
สมน้ำหน้า ว้าย
เฮ้ย
เป็นพระเอกนางเอกที่ทุลักทุเลมาก โอ๊ย แล้วเขาจะชอบเหรอดูแบบเนี้ย นิสัยไม่ดีเลย
เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ย เฮ้ย
เป็นไงบ้างวะเพื่อน
หมดแล้วพรหมจารีกู
ไอ้
ไอ้เขาหอมแก้มกูเนี่ย
มึงต้องให้เขามึงต้องไปหอมเขามึงจะเสียท่าให้เขาหอมทำไม
ไปหอมเขาบ้างดิ
ใคร
หนุนเจ๊ชุดแดงหนุนไป
โอ้ไม่เอาไปหอมไปมีอย่าดมอย่าหมอง